สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกเนาะกับสาวเถิงดงคนชัยภูมินะจ้ามื้อนี้สิมาตำบักฮุ่งสู่พี่น้อง กินมื้อนี้มาเบิ่ง มื้อนี้มีบักเอิกพร้อมเด้อจ้าบักเอิกนี่บักเอิกก็หั่นไว้แล้วมีฮอดบักกอก ผักก็มีจังเห็นนี่แหล้วเนาะจ้าก็มีหน่อไม้ มีบักสะตอมะระบักเขียผักชีลาวแล้วก็ หอมนะจ้าหอมหอมไว้กินกับ กอกใส่ หอมห่วยๆพู้นน่ะอู้ยเป็นตาแซ่บคักพู้นน่ะ พู้นน่ะ ตำแบบอีสานบ้านเราตัวน่ะ ใส่บักกอกใส่บักอึกเนาะมันก็แซ่บแล้วเนาะพู้นน่ะอู้ย พู้นน่ะ อู้ยน้ำลายแตกเอ้า โอ้ มีไข่มีปลาหมึกโอ้ยน้ำย่อย <laughs> มีไข่มีปลาหมึก มีไข่ต้ม ย่างไก่ แคบหมูขนมเส้น ผักก็มีหลากหลายเลยจ้าเบิ่ง ตามที่เห็นเนาะจ้ามีหน่อไม้ต้มบักเขียมะระ มื้อนี้ขาดบ่ได้คือสะตอเนาะจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีลาวเนาะจ้าต้นหอม มื้อนี้ก็ สิมากิน แซ่บๆมาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง ครับ นัว ทั้งนัวทั้งแซ่บทั้งเผ็ด หมดสตอแล้ว หมดสตอหลายเหรอ มื้อน่ะ ใส่หลายๆมันแซ่บ หอม หอมบ้านเขา มันจะบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะจ้ะ แซ่บหวาน เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของสาวเถิงดงคนชัยภูมิแหน่เด้อจ้า ของน้องนางแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนางสาวเถิงดงเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ